ครับ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมช่องในยำรวมคลิปนะครับ พี่น้อง ปกติแล้ว ในยำรวมคลิปนี้สิบ่ค่อยได้เปิดเผยตัวตนหรือว่าหน้าตานะครับ พี่น้องที่ทำคลิปมาเพราะว่าก็ บ่ค่อยได้มีเวลานะครับ พี่น้องบ่ค่อยมีเวลาปานใด ส่วนมากอาจสิลงแต่ช็อตนะครับ พี่น้อง ส่วนวิดีโอก็บ่ค่อยได้ลงก็หลายเดือนนะครับ พี่น้องที่บ่ได้เข้ามาพบมาพ้อ อ่า ผู้ติดตามนะครับ เอฟ ซี ก็ได้นะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสดี ได้เข้ามาก็ได้มาอ่าถ่ายเห็นเปิดเผยหน้าตานี่จักน้อยนะครับบ่ได้คุยกันโดนแล้ว ทักทายยามเที่ยงครับจะเข้าบ่ายของวันที่สิบหกครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ พี่น้องอืม มาถามข่าวถามข่าวอยู่ดีสบายจักหมดทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องผู้ติดตามของ อ่าในยำลงคลิปนะครับสองในยำลงคลิปนี่พี่น้อง กระแดดฮ้อนครับพี่น้องบอกกันไปก็ได้อืมข้างนอกนะครับ อ่าข้างนอกแดดฮ้อนนะครับ มื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อหมานนะครับ พี่น้อง วันที่สิบหกพฤศจิกายนตอนเที่ยงแล้วนะครับ พี่น้อง อ่าก็บ่ค่อยได้ปล่อยคลิปอืม แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลปานใดนะครับ พี่น้องเพราะว่าก็ติดภาระหลายอย่างอยู่ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาตอนเที่ยงครับ มาตอนเที่ยงก็มาบอกมาจานำครับ ซึ่งเป็นภาษาอีสานนะครับ พี่น้อง ภาษาไทยอีสานส่วนภาษากลางภาษาไทยก็บ่ค่อยได้บอกเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมดูว่าแวะมานะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อาจจะบางคนก็สิฟังบ่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี ของนายยำลงคลิปก็ ของบ่าวในนี่ก็เป็นคนอีสานนะครับส่วนมากก็ได้ สำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ก็ ถ้าจะเอาตามที่สังเกตหรือพิจารณาเบิ่งแล้วในความฝันหรือว่านำ สำนักต่างๆนะครับ พี่น้องอืม ก็เน้นแปดกับเก้าพี่น้องอ่าแปดเก้ามาตัวสิแม่นบ่พี่น้อง เอาเรื่องแนวทางนะครับ พี่น้องแต่ว่ามันก็ สายเติบแล้วครับพี่น้อง เอาไว้อันงวดหน้าครับพี่น้องก็หาแนวทาง มาแต่เนิ่นๆนะครับหาแนวทางเนิ่นๆมาลงนำเสนอให้ อ่า เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ พี่น้อง เพราะว่าก็สิเริ่มทำคลิปไปแล้วครับเพราะเริ่มว่างแล้วครับพี่น้องว่างจากกิจการงาน อ่า ของบ่าวในนะครับ พี่น้องในยำรวมคลิปนี่ครับพี่น้องก็สิเริ่มลงข้อมูลให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนะครับอ่าก็สิลงแบบนี้นะครับ แบบเปิดเผยตัวตนหน้าตา อ่าข้อมูลมานำเสนอนะครับ เป็นยำรวมคลิปก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นคลิป ท่องเที่ยวนำแน่นะครับ พี่น้อง คลิป แนวทางสลากกินแบ่ง แนวทางโชคลาภมาจากสถานที่ต่างๆ จากข้อมูลต่างๆนะครับ มาฝากมาตอนให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเพื่อไปเป็นพิจารณา การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ พี่น้องสลากกินแบ่งรัฐบาลของเฮาเพราะว่าเน้นก็เน้นเรื่อง แนวทางสลากกินแบ่งนะครับ พี่น้อง อ่า แต่ว่าก็บ่ได้สนับสนุนให้ไปเล่นการพนันครับพี่น้อง อ่าก็สนับสนุนการกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พี่น้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อ่า ครับผมคลิปนี้ก็แนะนำตัวไปก่อนครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้อง วันนี้ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ อ่าซื้อรัฐบาลนะครับ พี่น้อง ขอให้โชคให้มานร่ำรวยเงินทองนะครับ พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ